เอกกี้ นี่หนู ออกนี่หน่อยทำอะไรอยู่
เปิดไฟเปิดไฟหน่อย
ชื่อ
กีรัน
เราเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องอ่านหมายก่อนแป๊บนึง ในบ้านนะเผื่อของกลางยังอยู่นะ
นี้ผมร้อยตำรวจเอกพงศกร อินคงนะครับจากสืบสวนนครบาล หมายจับของศาลอาญามีนบุรี ที่จอจานเก้าเจ็ดเก้าปีหกเจ็ดนะครับด้วยนายกีรันติการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์
อ่ะเดี๋ยวไปกับผมอันนี้บัตรเก็บไว้ที่ตัว แล้วก็ขออนุญาตนะ
เราชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อเอก ไอคดีเนี้ยที่ก่อเหตุอ่ะ ก่อมาแล้วกี่ครั้งอ่ะ
ห้าครั้งครับ
คือเรามีแล้ววิธีการก่อเหตุยังไงเลือกยังไงว่าเราจะออกพื้นที่นี้พื้นที่นี้
ดูคนที่ ใช้ของที่หรูหราอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วอย่างเคสเนี่ยครับที่โดนจับกุมคดีเนี้ยมีวิธีการก่อเหตุยังไง
ก็ ก่อนลงมือก็คือ <coughs> พาน้องเขาไป <coughs> ที่ร้านทำผม
อืม
ครับแล้วก็ขอยืมโทรศัพท์เขาในระหว่างที่เขาทำผมอยู่ ตอนนั้นเราก็ได้ของมาแล้วก็ออกจากร้านเลย
วิ่งไหมหรือว่า
ไม่วิ่งเดินปกติครับ
ไม่วิ่ง แล้วเขาไม่เห็นเหรอว่าเราไปไหน
เขาก็ทำผมอยู่ครับ สระผมอยู่
เขาไม่ได้สังเกต
ครับ
เอ้ยหลังจากลักเอาของเขามาแล้วเอาไปไหนต่อ ใช้เองหรือว่ายังไง
ก็เอาไป เอาไปขายครับ
เอาไปขาย ขายกับใครครับ
ขายกับพวกที่เป็นเขมรอะไรเงี้ยครับ ที่เขารับซื้อตามแหล่งไม่มีหน้าร้านเนี่ย
มีอะไรอยาก ฝากเตือนภัยไหม หรือว่าอยากขอโทษผู้เสียหายไหม
อยากจะขอโทษผู้เสียหายครับ ก็อยากให้เขาเช็คดูดีก่อนครับว่าที่ทำงานเขามีไหมอะไรไหมเนี่ยก่อนที่จะ ไปกับเขา
ก็คืออย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งตัดสินใจใช่ครับ
เชื่อคนง่าย ตรวจสอบประวัติแล้วก็ใช้เวลา
ใช่ครับ